สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับการฟักไข่ไก่นะครับ ฟักลูกไก่ขยายพันธุ์ไก่นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น โอกาสนะครับ พอดีก็ ฝนตกนะครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ วันนี้ก็จะมา มาอัปเดตนิดนึงนะครับ ว่าช่วงนี้วิถีชีวิตเกษตรนะครับทำอะไรบ้างนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นตู้ฟักไข่นะครับ ขนาด สามร้อยฟองนะครับก็ซื้อมาใช้งานก็ประมาณสี่เกือบห้าปีแล้วนะครับนะ ก็มีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นพัดลมกับ ตัว พ่นหมอกนะครับ ที่เสียนะครับบ่อยๆนะครับ ที่เปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนทุกปีนะครับ ก็ เป็น เครื่องนะครับ พ่นหมอกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตู้เปิดตู้ให้ดูนะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ นะก็จะมาอัปเดตนะครับนะ เดี๋ยวผมเปิดตู้ให้ดูนะครับเนี่ย ตู้นี้ใช้อายุก็ประมาณสี่ปีปีกว่าแล้วครับสี่ปีกว่านะครับ นะครับ มาดูคุณภาพของตู้นะครับ นี่ก็ตู้ที่ผมก็ซื้อมาจาก อุดรนะครับนะก็จะให้เครดิตนิดนึงนะครับ ก็เป็นตู้ฟักไข่ของ ยู ดี นะครับ ยู ดี นะครับ ถ้าใครเปิด YouTube ขึ้นไปนะครับ เข้าไปก็จะเห็นนะครับ ยู ดี ตู้ฟักไข่นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะให้ เครดิตนิดนึงนะครับนะผมก็ใช้งานประจำนะครับ ตามจริงผมก็มีตู้ในครับก็คือ เป็นตู้อีกนะครับ ตู้ตาไก่นะตาไก่แจ้นะครับเนี่ยเป็นตู้สามสิบฟองเออหกสิบฟองนะครับนะ เป็นตู้เล็กนะครับแต่ผมก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็ มีอีกนะครับ นี่ก็เป็น ตู้เย็นนะครับตู้เย็นผมก็เอามา modify นะครับ ก็ทำเป็นตู้ฟักไข่นะครับ แต่เนื่องจากณปัจจุบันนี้ไข่ไม่ค่อยมีก็เลย ไม่ได้เอาไม่ได้ใช้งานนะครับ ตู้ฟักไข่เนี่ยนะครับ ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ ผมทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการทำตู้ฟักไข่นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ผม มีตู้ฟักไข่กี่อันนะครับ กี่ตู้กี่ใบนะครับนะ ตามหลักๆผมก็มีนะครับ ประมาณสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับสี่ห้าใบสี่ห้าตู้นะครับนะ ก็ผมก็ขายออกไป แบ่งให้กับ เอฟ ซี ไป หนึ่งใบนะครับ ตู้นะครับ แล้วก็ สองใบนะครับ นะครับ ขายออกไปนะครับ ก็เป็นตู้อย่างเงี้ยเป็นแบบกล่องอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกล่องอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ แต่ก็ไม่มีตัวอย่างนะครับนะ ก็มาดูนะครับนี่ลูกไก่ อันนี้ก็คือลูกไก่ต๊อกนะครับเนี่ย ลูกไก่ต๊อกเพิ่งฟักออกมาตอนเช้านะครับเนี่ย ในตู้ก็จะสกปรกนิดนึงนะครับ ตู้ก็จะสกปรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผม ตู้มันดังนะครับ เพราะว่าเปิดตู้ไว้อุณหภูมิมัน อะลามมันก็เลยร้องนะครับ มันร้องเตือนนะครับเดี๋ยวผมปิดตู้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าอธิบายให้ฟังนะครับ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ลูกไก่ ลูกไก่ต๊อกนะครับ ก็ใช้ระยะเวลานะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสองวันนะครับ นี่นะครับ ก็ฟักออกมานะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับนะ นี่ก็ไก่ต๊อก แต่ก็เป็น ก็ฟักออกมาเป็นรุ่นๆนะครับ เนี่ยเนี่ยนี่ก็มีอีกประมาณสาม สี่ฟองนะครับ ก็จะน่าจะฟัก วันนี้นะครับนี่ ถ้านอกนั้นก็คือจะเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตามปกตินะครับ ถ้าเอาไข่เข้าตู้ฟักนะครับ ก็จะประมาณสิบวันผมถึงจะเอาไข่ออกมา ฟักเอ่อออกมาส่องดูนะครับ ว่าไข่ใบไหนมีเชื้อไม่มีเชื้ออย่างเงี้ยนะครับนะผมก็จะ แต่ณปัจจุบันนี้มันผมก็เริ่มขี้เกียจแล้วครับ เพราะว่าตู้มันว่างนะนะครับ ตู้ว่างแล้วก็เลย ก็ฟักทีเดียวก็ออกทีเดียวเลยอ่าฟองไหนที่ไม่มีเชื้อก็นะครับ อ่าแต่ก็อ่าก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับนะ ผมก็รอกำหนด ลูกไก่ฟักอย่างเดียวนะครับเนี่ย ก็ใช้ระยะเวลาก็นะครับ ยี่สิบสองวันนะครับ ก็ฟักออกมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ นี่ก็น่าจะทยอยออกมานะครับ นะครับ ก็มีประมาณ สามสี่ ใบนะครับ ก็น่าจะฟักออกมา เร็วๆนี้นะครับนะไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับ ไก่ต๊อกนะครับ นี่ ส่วน ปกตินะครับ ถ้าเอาไข่เข้าตู้ฟักนะครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้เขียนระบุวันเข้านะครับ สมมุติว่าเราเก็บไข่วันนี้นะครับ เราจะเอาเข้าตู้ฟักเราก็เขียนกำกับไว้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างผมเขียนไว้เนี่ยนะ ตัวยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสอง อ่ายี่สิบสองนะครับ ผมที่เขียนไว้นะครับ วันที่ยี่สิบสองอันนี้เป็น อ่ากรกฎานะครับกรกฎานะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่ อ่ายี่สิบเก้าแล้วนะครับยี่สิบเก้ากรกฎานะครับ เดือนหน้าก็เป็นสิงหานะครับ ผมก็เขียนกำกับไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนทุก ทุกใบนะครับแล้วก็เขียนไว้สัก ใบสองใบนะครับ เขียนไว้นะครับเนี่ยก็มันจะเป็นชุดเป็นชุดนะครับ เราออกมากี่ ไข่กี่ฟองกี่ใบนะครับก็เราต้องนะครับ เราก็จะ เป็นล็อกไว้อย่างเงี้ยนะครับ เป็นรุ่นรุ่นเป็นชุดชุดนะครับเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเขียนทุกๆใบนะครับ เขียนแค่ใบเดียวก็ได้นะครับ ระบุเป็นวันนะครับ เป็นเดือนนะครับ วันไหนเอาเข้าเนี่ย สมมติเอาเข้าวันนี้นะครับ เราก็นับไปอีก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันนะครับ ก็จะถึงกำหนด ลูกไก่ถึงจะฟักนะครับลูกไก่ถึงจะฟักออกมาเป็นตัวอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ยก็ล่าสุดก็ออกมาแค่สองตัวนะครับนะครับเออสามตัวนะครับ แต่ก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ชุดหนึ่งมัน ชุดหนึ่ง ฟักได้แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวเนี่ย ผมก็เก็บไข่ออกไปแล้วนะครับ ในชั้นนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ไม่ได้ทำความสะอาดนะ ก็คือปกติผมไข่เนี่ยตู้ฟักไข่เนี่ยจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะ ชุดนี้ไข่ชุดนี้หมดนะครับ ฟักออกแล้วก็จะเอาออกนะครับ ก็เอาชุดใหม่เข้ามาต่อเนื่องสะสมไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็จะมีไข่ ไข่ไก่ของโรดไอแลนด์เลสนะครับแล้วก็ไข่ไก่ของ บาพีมัลล็อกนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นไข่ไก่ ต๊อกนี่นะครับนี่ก็ประมาณ เกือบ ร้อยประมาณร้อยร้อยกว่านะครับร้อยกว่าฟองนะครับนี่ นะก็ทยอยเอาเข้านะครับนี่ นี่ก็ทยอยฟักออกมานะครับก็จะพยายาม ลองผมมาทดทดลองขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ดูนะครับว่าไก่ต๊อกเนี่ย มันจะขยายพันธุ์ได้ดียังไงนะครับ ตามจริงถ้าถ้าไข่มีเชื้อนะครับทุกใบทุกฟองนะมันก็จะ สามารถที่จะ ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบได้โอเคแน่นอนสมบูรณ์แน่นอนนะครับแต่ว่า ไข่บางฟองอาจจะไม่มีเชื้อหรือว่าเชื้ออาจจะไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบได้นะครับเนี่ย นี่นะครับก็ เอ่อก็อืม ก็ดูแล้วนะครับก็ตู้สกปรกมากนะครับก็ตู้อ่าจะห้าปีแล้วนะครับเนี่ยก็ อ่าใช้งานได้สุดยอดนะครับ อ่าที่ผมว่านะครับอ่าตัว อ่าพ่นหมอกนะครับตัวพ่นหมอกนะครับเนี่ยพ่นหมอก เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวพ่นหมอกนะครับก็ราคาก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับก็ใช้งานได้นานหลายเดือนนะครับนานหลายเดือนนะครับ อันนี้มันอยู่ในตู้ตลอดนะครับมันแช่น้ำตลอดนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อายุการใช้งานก็ ก็อย่างว่านะครับมันก็ต้อง หมดอายุการใช้งานตามอายุนะครับตามราคาตาม ตามรุ่นนะครับเนี่ย นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็ ส่วนมากก็จะเป็นอะไรที่เปลี่ยนบ่อยที่สุดนะครับสำหรับตู้ฟักไข่นะครับก็จะเป็น ตัวพ่นหมอกนะครับหัวพ่นหมอกนะครับ หัวพ่นหมอกก็ หาซื้อได้นะครับ สั่งซื้อตาม Shopee หรือ Lazada อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับก็มีจำหน่ายมีหลายราคามีหลายรุ่นนะครับหลายยี่ห้อนะครับนี่ อันนี้ที่เห็นนะฮะอันนี้ก็เป็นช็อคนะครับอันนี้ช็อค ช็อคมดนะครับฆ่ามดนะครับ นี่มดไม่ขึ้นมานะครับไม่นะครับเอาช็อควางไว้สัก ก้อนสองก้อนอย่างเงี้ยนะครับมันก็ มดก็ไม่มีนะครับนะปกติถ้าไม่มีช็อคเนี้ยมดจะขึ้นมาเต็มนะครับแล้วก็จะมาเจาะไข่หรือว่ามา กัด ลูกไก่อย่างเงี้ยนะครับนะก็นะถ้าเรามีช็อคซื้อช็อคนะครับแท่งไม่กี่บาทแท่งละห้าบาทนะครับยาวประมาณนิ้วนะนิ้วหนึ่ง นะครับยาวก็เอามาหักเป็นชิ้นๆแล้วก็มาวางนะครับทั่วตู้อย่างเงี้ยนะครับมดมันก็ไม่สามารถจะขึ้นมาได้นะครับมันกลัวนะครับพอมันกัดนิดนึงมันก็ตายนะครับ เนี่ยก็แก้ปัญหาได้ก็คือช็อคนะครับ ซื้อช็อคฆ่าปลวกฆ่ามดอย่างเงี้ยนะกำจัดปลวกกำจัดมดนะครับปลวก มดตายนะครับนี่ นี่ก็ป้องกันได้นะครับมดไม่มีไม่ขึ้นนะครับนะแต่ก็ตู้สกปรกนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับ ก็เอาไข่เข้าทุกตู้ฟัก ทุก เรื่อยๆนะครับไม่มีนะครับไม่ได้หยุดนะครับช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับก็หลักๆอะไรที่ นะครับอะไรที่เปลี่ยนบ่อยมากที่สุดก็คือเป็น ตัวพ่นหมอกหัวพ่นหมอกนะครับเนี่ยมันก็จะแช่อยู่ในเนี่ยน้ำ นี่แช่อยู่ในน้ำตลอดแล้วก็น้ำอุณหภูมิอุ่นๆด้วยนะครับนะครับก็จะทำให้อายุการใช้งาน ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ปิดฝาเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกไก่ตกน้ำนะครับ ลูกไก่ตกน้ำลงตก นะครับก็จะลูกไก่ก็จะตายได้นะครับ นะครับ นี่นะครับก็ป้องกันลูกไก่นะครับ เห็นตะแกรงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตู้ฟักไข่ตู้นี้นะครับที่ผมซื้อมาก็ราคาหมื่นนะครับ หมื่น หมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งแล้วก็ค่าจัดส่งก็สี่ร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งนะครับ ก็อยู่ใกล้กันนะครับผมอยู่หนองคายนะครับก็อยู่อุดรแล้วก็ห่างกันประมาณหก สิบกว่าโลนะครับ แล้วก็นี่นะครับมาดูนะครับอันที่ผมเปลี่ยนสี่ปีนะครับก็ตัววัดอุณหภูมินะครับตัววัดอุณหภูมินะครับผมก็เปลี่ยนนะครับ ไปซื้ออันใหม่มานะครับก็จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเสียนะครับ นะครับอันเก่าผมก็ไม่ได้แกะออกด้วยนะครับนะก็วัดอุณหภูมิในตู้ ก็อันนี้ก็คือเป็นเครื่องควบคุมนะครับนะครับควบคุมอุณหภูมิในตู้นะครับ นะครับนี่ก็จะดูนะครับก็ พัดลมนะครับก็จะใช้เป็นสองตัวนะครับ สองตัวซ้ายขวานะครับแล้วก็หลอดไฟให้แสงสว่างอันนี้ไม่ได้เปิดนะครับก็เปิดเฉพาะตอน อ่าเราจะดูว่าไข่หรือว่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเรา อ่าเราจะเปิดนะครับ ไม่ใช่เปิดไว้ตลอดนะครับ อุณหภูมิก็ใช้จะเป็นอ่าฮีทนะครับ เป็นคอยนะครับนะ แล้วก็จะมีเนี่ยครับตัวกลับไข่นะครับ ตัวกลับไข่ก็จะเป็น มอเตอร์นะครับในมอเตอร์นะครับโอ้โหฝุ่นตลบนะครับ อันนี้มอเตอร์นะครับผมอ่า ผมก็ซื้อสำรองไว้แล้วนะครับแต่สนิมนะครับสนิมโซ่นะครับก็ไม่ทำความสะอาดนะครับก็ อย่างว่านะครับนะ ก็มันอายุหลายปีแล้วนะครับนะ ก็ใช้งานได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่มีปิดนะครับก็ไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาดอะไรนะครับเนี่ยนะ ก็หลักๆนะครับที่อะไรที่ส่วนมากจะเปลี่ยนนะครับจะเป็น พัดลมนะครับพัดลมผมก็เปลี่ยนมาสองตัวแล้วนะครับสองตัวมาแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน ในตู้มันอุณหภูมินะครับอุณหภูมิมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ นะครับสามสิบเจ็ดองศานะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศาถ้ามันเหวี่ยงขึ้นไปนะครับนะ นะครับมันก็จะทำให้ พัดลมเสียตามอายุนะครับแล้วก็ตัวพ่นหมอกหัวพ่นหมอกนะครับก็หลักๆที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือตู้เป็นตู้อัตโนมัตินะครับนะ อัตโนมัติก็คือมันสามารถกลับไข่ได้ตลอด ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ตั้งไว้ สองชั่วโมงกลับเอ่อก็คือสองชั่วโมงกลับไข่ครั้งหนึ่งนะครับมันก็พลิก กลับไปกลับมานะครับกลับไปกลับมากับด้านข้างนะครับเพื่อที่จะให้เชื้อนะครับสมบูรณ์นะครับมานี้นะครับนะ ก็จะกลับไข่ทุกๆสองชั่วโมงนี้ประมาณนี้นะครับนะสำหรับตู้ฟักไข่นะครับนะก็โอเคนะครับลูกไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไก่ไข่ สายพันธุ์อะไรก็ตามนะครับนะครับสายพันธุ์อะไรก็คือ มันจะใช้ระยะเวลาการฟักออกมาก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับอย่างมากก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันนะครับอย่างมากนะครับนะก็สำหรับลูกไก่นะครับแต่ละชนิดนะครับนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับก็จะประมาณกำหนดฟักก็ประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับ standard นะครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับหลังจากที่เราเอาเข้าตู้ฟักวันแรกนะครับก็ไล่ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบสองวันนะครับก็ลูกไก่ก็จะฟักออกมาเป็นตุ๊กเจี๊ยบนะครับ นะครับส่วน ไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดก็นะครับก็ประมาณ เกือบนะก็ประมาณเกือบ สามสิบเกือบสามสิบวันนะครับก็ยี่สิบห้าวัน ยี่สิบเก้าวันประมาณนี้นะครับที่ผม นะครับที่ผมฟักนะครับแต่ก่อนนะครับแต่ช่วงนี้ผมก็ไม่มีไข่เป็ดฟักแล้วนะครับนะผมก็ฟักแต่ไข่ไก่นะครับอุณหภูมินะครับมาดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมินะครับ เนื่องจากอุณหภูมิตอนนี้ผมปิดตู้ไว้นะครับนะผมจะเอาเบรกเกอร์ขึ้นไปนะครับผมจะบอกนะครับ standard ที่ผมใช้นะครับตู้ฟักไข่นะครับผมตั้งไว้นะครับ standard ใช้ประจำนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้อยู่ที่นะครับตั้งที่อุณหภูมิอยู่ที่นะครับ นะครับสามสิบเจ็ด นะครับเอามือสั่นนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับเนี่ย อุณหภูมินะครับอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ความชื้นอยู่ที่ เอ่อ หกสิบห้านะครับความชื้นอยู่ที่หกสิบห้านะครับหกสิบห้านะครับ อ่าก็คือ standard ของผมนะครับนะแต่เวลาก็เขาจะใช้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับ ส่วนมากนะครับแต่ผมนะครับผมก็จะใช้ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ความชื้นอยู่ที่ หกสิบห้านะครับนะ อันนี้ก็คือค่าจริงในตู้นะครับก็คือ สามสิบสี่จุดแปด นะครับค่าจริงเมื่อกี้ผมเปิดตู้นะครับ ทีนี้ก็ ความชื้นก็หกสิบนะครับผมก็เปิดตู้ออกมาก็ความชื้นก็ออกไปด้วยอุณหภูมิก็ออกไปด้วยนะครับมันก็ มันก็จะ ปรับอุณหภูมิใหม่นะครับนี่นะครับประมาณนี้มันก็จะร้องเตือนประมาณนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับมันก็อุณหภูมิ ครบ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับมันก็จะ หยุดร้องนะครับ ความชื้นนะครับอยู่ที่หกสิบห้ามันก็จะ หยุดร้องนะครับนี่ก็คือไฟอะลามนะครับสีแดงๆมันก็จะร้องประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ อัตโนมัตินะครับนะ นี่ก็คือเห็นไหม ตัวนะครับตัวพ่นหมอกมันก็จะทำงานของมันนะครับ นะครับ มาดูเปิดตู้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ หัวพ่นหมอก นี่นะครับมันก็จะนี่ จะสังเกตเห็นไหมไฟสีนะครับสีม่วงสีแดงสีส้มนะครับก็สลับ มันก็จะเป็นมันจะเป็นหัวพ่นหมอกนะพ่นออกละอองน้ำเลยนะครับพ่นหมอกเป็นละออง นะครับเพื่อที่จะให้ไข่ นะครับเพื่อจะที่ให้มันทั่วถึงตู้ นะครับประมาณนี้นะครับเริ่มลิ้นรัวแล้วครับนะประมาณนี้นะครับก็จะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับนะ ก็สำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่สอบถามผมเข้ามานะครับนะ ก็ ราคาตู้ฟักไข่นะครับ เราหาซื้อได้นะครับ ใน Shopee ในซาร่าอ่าลาซาด้านะครับ ก็มีนะครับ มีจำหน่ายมีหลายรุ่นหลายราคา ครับ หลายยี่ห้อนะครับ นะราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับ มีหมดนะครับ ขนาดสามสิบฟองหกสิบ แปดสิบร้อยสองร้อยสามร้อยฟองพันก็ยังมีนะครับนะ ก็แล้วแต่ขนาดที่เราจะต้องการนะครับ มีสามารถ search หาค้นหาซื้อได้นะครับนะรวมไปกระทั่งจนถึงอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เครื่องควบคุมนะครับ อุปกรณ์ตู้ฟักไข่นะครับ หลายๆอย่างนะครับ พัดลมนะครับ หัวพ่นหมอกอย่างเงี้ยนะครับ มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ลูกไก่ชุดนี้นะครับ มันก็นะครับกระปิดกระปอยนะครับเนี่ย นี่ลูกไก่ อันนี้ก็เป็นลูก ลูกไก่บาพีนะครับสองตัวสีดำๆนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็น ไก่ต๊อกนะครับลูกไก่ต๊อก ตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นลูกไก่ ลูกผสมนะครับเนี่ยตัวเล็กเพิ่งฟักออกมาได้เมื่อวานนะครับ ผมก็เลยออกมา ให้กินอาหารนะครับนะอ่าผมลืมบอกนะครับ ลูกไก่นะครับ ก่อนที่เราจะออกจากตู้ฟักนะครับ ก่อนที่เราจะเอาออกจากตู้ฟักนะครับ ก็คือให้ลูกไก่ นะครับ ให้เขาฟักออกมาประมาณ สองวันนะครับสองวันนะครับ สองวันแล้วค่อยนะครับ เอาเขาออกจากตู้ฟักนะครับ ให้ขนขนเขาแห้งขนฟูก่อนนะครับ ถึงเราจะเอาออกจากตู้ได้นะครับนะ มาสักสองวันนะครับนะ ก็ ค่อยค่อยเอาออกจากตู้นะครับ ให้ขนเขาแห้งฟูก่อนนะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าลูกไก่ไม่ได้กินน้ำไม่กินอาหารนะครับ คือ เขาเขายังไม่อ่า ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงสองวันนะครับนะครับ ก็รอให้ลูกไก่ที่เขาแข็งแรงนะครับ ก่อนนะครับ ถึงจะออกมา ให้กินน้ำกินอาหารได้ตามปกตินะครับนะ สองวันนะครับ หลังจากที่วันที่เขาฟักออกมานะครับ เราค่อยเอาออกจากตู้ฟักนะครับนะ นะรอให้เขา ขนแห้งขนฟูก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็วันครึ่งเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าผมถึงจะออกนะครับเนี่ย ลูกไก่ตอกสามตัวนะครับ ก็รวมกับ อีกหลายอีกหลายตัวที่ยังไม่ฟักออกมานะครับเนี่ยชุดนี้นะครับ ก็จะออกตามเป็นชุดเป็นรุ่นนะครับนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มา ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนะก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็นะครับ ฝากแชร์ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อที่ จะมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆแล้วก็แบ่งปันความรู้ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับ ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี สำหรับ ท่านใดที่ต้องการสนใจอยากจะ ขยายพันธุ์ไก่ไข่อยากจะฟักลูกไก่เองนะครับนะก็สามารถที่จะติดต่อ มาสอบถามผมมาได้นะครับ ตลอดนะครับนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน คลิปวิดีโอหน้านะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม